อาคารสร้างค้าง ตีค่ายังไงดีครับ จะประเมิน อาคารสร้างค้าง ได้อย่างไร เรามาคุยกันในเรื่องนี้นะครับ ทีนี้อาคารสร้างค้างนี่ ผมหมายเฉพาะถึงพวกอาคารใหญ่ๆนะครับอาคารสำนักงานใหญ่ๆโรงแรมใหญ่ๆที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ แต่ถ้าเกิดในหมู่บ้านจัดสรรนะครับซึ่งมีการจัดสรรที่ดินเนี่ย แล้ว เจ้าของที่ดินแต่ละรายที่ซื้อบ้านไปเนี่ยซื้อที่ดินไปเนี่ยครับไปสร้างบ้านเอง <coughs> และยังสร้างค้างไว้นะอาจจะกึ่งๆคฤหาสน์นะครับหลังใหญ่ๆมีหลายหมู่บ้านนะครับเป็นอย่างนี้ อันนี้ คงจะไม่มีราคานะครับตัวบ้านเนี่ย เพราะว่าจะหาคนที่จะมาซื้อแล้วก็มีรสนิยมอย่างเดียวกันเนี่ย มันคงหายากครับ นะดังนั้นเราก็คงจะต้อง ทุบทิ้งมากกว่านะครับหรือถ้าเรากลับมามีเงินอีกครั้งหนึ่งเราก็มาสร้างให้เสร็จ แต่เสียดายที่บางรายท่านก็อาจจะ ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วหนีหนี้ไปแล้วหรือว่าล้มละลายไปหรือว่าอาจจะเสียชีวิตไปนะครับเนี่ยเสียดายเป็นอย่างยิ่งน่าเสียใจด้วยนะครับ อาคารประเภทนั้นนี่ <coughs> คนก็ไม่ซื้อไปสร้างต่อนะครับ เนื่องจากว่าเขากลัวว่ามันอาจจะรสนิยมไม่ต้องกันนะครับ นะแล้วก็อาจจะดูไม่ค่อยเฮงๆเท่าไหร่นะครับมาบ้านไม่สร้างไม่เสร็จแล้วก็มาสร้างให้แล้วเสร็จเนี่ยครับ ดูมัน เป็นตำหนิในใจชอบคนแต่จริงๆไม่มีอะไรนะครับ นะเรื่องผีสางอะไรต่างๆก็ไม่มีเพราะยังไม่มีใครเสียชีวิตอยู่ในนั้นด้วยซ้ำไป นะอาจจะบางคนอาจจะถือนั่นเองนะครับ แต่ยังไงก็ตามบ้านแบบนั้นเนี่ยก็คงจะ ไม่มีราคานะครับเหลือแต่ค่าที่ดิน อาจจะลบค่ารื้อถอนนิดหน่อยด้วยซ้ำไปนะครับ แต่อีกนะครับบางคนก็อาจจะไม่ซื้ออีกเหมือนกันนะแปลงนี้มีบ้านเคยสร้างมาแล้วแล้วรื้อออกมาอะไรมองนั้นแต่จริงๆเราอย่าไปถือนะครับ นะหรือบางทีคนก็อาจจะกลัวผีซึ่งยังไม่มีผีในนั้นเลยเพราะยังไม่มีการสร้างเสร็จ นะแต่ถึงแม้บ้านมีคนตายก็ไม่ธรรมดานะครับในบ้านต่างๆก็ต้องมีคนเสียชีวิตกันนะครับ จากรุ่นสู่รุ่นอะไรมองนั้น แต่ไม่ตายซะเลยเนี่ยคงจะน้อยนะครับอยู่เว้นบ้านใหม่ๆจริงๆอย่าไปกลัวนะครับ นี่ใครพาผีมาให้ดูได้นี่จะให้เงิน100,000 บาท นะอาจจะต้องยอมลงทุนถูกบีบคอเขียวช้ำนิดหน่อย <laughs> ว่าผีชอบบีบคอมองนั้นเนี่ยในหนังนั่นนะครับ อ่ะทีนี้กลับมาเรื่องของเราเนี่ยนะครับก็คือว่าถ้าเป็นอาคารสูงใหญ่นะครับเราทอดสายตาไปทั่วกรุงเทพเนี่ย จะเห็นมีอาคารสูงใหญ่หลายแห่งนะครับยังสร้างค้างอยู่เลย ตั้งแต่ตอนวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 นะครับ ปี 40 ยังกำลังก่อสร้างต่อนะครับแต่ว่า 41 42 คงหมดแรงแล้วล่ะนะครับ จนบัดนี้เนี่ยมันก็ผ่านมากี่ปีแล้วนะครับ ถ้า 42 ถึง 67 นี่ก็ 25 ปีมาแล้วโอ้แม่เจ้านะไม่ใช่สั้นๆนะครับ25 ปีมาแล้ว แต่ว่าสมมุติถ้าเกิดว่าตอนนั้นปี 42 นะครับเจ๊งกันไปนะครับ แล้วพอปี 45 เนี่ยก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมา มีบางคนอยากจะซื้อ ตึกที่ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยไปทำต่อ อย่างนั้นนี่ เราจะตีราคาตึกเหล่านั้นว่าอย่างไรถ้าเกิดเราอยู่ในปีพุทธศักราช 2545 นะครับเพิ่งฟื้นตัวหลัง วิกฤตนะครับ สมมติว่าตอนนั้นเนี่ยเขาซื้อที่ดินมา 1,000 ล้าน ตัวอาคารเนี่ยก็สร้างไปแล้ว วางแผนไว้เนี่ยประมาณ 1,000 ล้านเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการที่อาคารเนี่ยยัง แบบว่าสร้างถึงดาดฟ้าแล้วล่ะนะครับแต่ว่า แม้จะถึงดาดฟ้านะครับแต่ว่ายัง ไม่ถึงไหนเลยครับนะก็คือว่าตัวโครงสร้างเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับ นะตัวงานสถาปัตยกรรม ก็ยังไม่มีนะ ตัวงานระบบประกอบอาคารเช่นระบบลิฟต์ระบบแอร์ระบบไฟระบบน้ำประปาโอ้ระบบดับเพลิงอะไรสารพัดนี่ ยังไม่มีเลยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่สร้างเห็นถึงชั้นดาดฟ้าแล้วก็ตามเนี่ย อาจจะสร้างได้แค่ 30% สมมติว่าอาคารแต่เดิมคิดว่าจะสร้าง1,000 ล้านเนี่ย ก็แสดงว่าเพิ่งสร้างได้แค่300 ล้านนะครับ ดังนั้นสร้างอันนั้นเนี่ย ก็มีราคา นะครับ 1,000 ล้านที่ดินกับอีก300 ล้านเป็นตัวอาคารนะครับ 1,300 ล้าน ตอนนี้ปี2545เนี่ย สถานการณ์ก็ยัง ซึมกระทืออยู่เนี่ยครับนะราคาที่ดินก็คงไม่ได้ปรับตัวอะไรนะครับเพราะว่าปี 42 43 41 42 40 อะไรพวกนี้ครับลดไปเยอะนะ ยังไม่เท่าระดับเดิมด้วยซ้ำไปมองนั้น นะราคาที่ดินอาจจะสมมุติว่ายังเหมือนเดิม 1,000 ล้าน แต่ตัวอาคารเนี่ย300 ล้านก็คงยัง300 ล้านเพราะยังไม่ได้ ผ่านไปไม่กี่ปีนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราคิดว่าตัวอาคารเนี่ยถ้าเกิดว่าสร้างจนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับต้นทุนอาคารประมาณ 2,000 ล้านทั้งที่ดินกับอาคารเนี่ยครับรวมค่าดำเนินการอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะประมาณ 2,400 ล้านนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเราจะสร้างให้เสร็จนะครับถ้าเราจะสร้างให้เสร็จเนี่ย มันไม่ใช่เงินอีกแค่700 ล้านสินะครับ มันอาจจะต้องใช้เงินเยอะกว่านั้น นะใช้เงินถึงประมาณนะครับ นะ 1,200 ล้าน เนื่องจากว่าแบบ ค่าก่อสร้างตอนที่ค่าเงินมันตกลงมาเยอะๆเนี่ยครับนะวัสดุก่อสร้างลิฟต์เล็บอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะใช้เยอะ นะอย่างน้อยก็1,100 1,200 ล้าน1,000 ล้านด้วยกันนะครับตัวเลขกลมๆแสดงว่าเราจะตระหนักถึงมูลค่าของมันเนี่ยนะครับ ที่ 2,500 ล้านเนี่ย เราต้องใส่เงินเข้าไป ดำเนินการอีก1,000 ล้านนะครับค่าก่อสร้างเนี่ยครับมีรวมค่าดำเนินการด้วยลงจ้งอาจจะอีกเกือบ1,000 ล้านนะครับ ส่วนถ้าเป็นเงินประมาณ1,000 ล้านนะครับก็คือว่าค่าก่อสร้าง700 ล้านบวกค่าดำเนินการโสหุ้ยอีกเนี่ยนะครับลงจ้งเป็นเงินประมาณ อีก300 ล้านรวมแล้ว700รวมแล้ว100 ล้านเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ เราต้องเอา 2,500 ล้านที่เป็นมูลค่าที่ควรจะได้ครับ ลบด้วยอีก 1,000 ล้านเหลือแค่ 1,500 ล้านครับ นี่คือสิ่งที่หลงเหลืออยู่นะครับ 1,500 ล้าน อาจจะได้ ตอบแทนมานิดหน่อยนะครับ แต่ก็คงไม่มากเท่าไหร่ แต่ถ้าเวลาผ่านไปนานๆนะครับผ่านมาถึงตอนนี้25 ปีเนี่ยที่ดิน 1,000 ล้านเนี่ยจะกลายเป็น 2,000 ล้านกันไปแล้วครับ นะตัวอาคารสร้างอันนั้นเนี่ยนะครับ25 ปียังสร้างต่อได้นะครับไม่ต้องห่วง นะ25 ปียังไปได้นะเนื่องจากว่ายัง ไม่มีค่าเสื่อมนะครับเพราะว่า ตัวโครงสร้างยังไปได้นะครับไม่มีงานสถาปัตยกรรมไม่มีงานระบบประกอบอาคารมีแต่โครงสร้างเปลือยๆเนี่ยนะครับ ยังไปได้ แล้วก็ถ้าถึงวันนั้นเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า ค่าก่อสร้างก็คงต้องเพิ่มขึ้นอีกนะครับซากที่มีอยู่นั้นก็มีราคาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเนื่องจากว่า สร้างมาพักใหญ่แล้วยกเว้นแต่ว่าเราจะต้องไปคิดอีกทีนะครับว่าเอ๊ะตามข้อกำหนดใหม่นี่ยังสร้างแบบเดิมได้เปล่านะครับ นะเพราะใบอนุญาตคงหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะปรับปรุงอะไรยังไงบ้างอาจจะ ทำให้มูลค่าอาจจะลดลงไปบ้างอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เราเริ่มศึกษาดูเนี่ยครับว่าภาวะตลาดอย่างเงี้ย นะอาคารสำนักงานคุณจะได้เช่าได้เท่าไหร่ นะครับแล้วก็สามารถที่จะลด เป็นค่าก่อสร้างให้แล้วเสร็จอีกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะหามูลค่าได้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยครับผมก็ทำสำรวจวิจัยเรื่องเกี่ยวกับพวกอาคารสร้างค้างมาเยอะ นะครับรวมทั้งว่าเราจะไปประเมินพวกอาคารสร้างค้างได้ยังไงบ้างนะครับก็เลยต้องอย่างง่ายๆเลยนะครับก็ดูว่ามูลค่าณวันเนี้ย ถ้าเกิดสร้างเสร็จ 100% เนี่ย นะเช่าได้เท่าไหร่ แล้วก็เอาค่าเช่าเหล่านี้เนี่ยครับมา capitalize มาวิเคราะห์เป็นมูลค่า นะ แล้วก็เอาลบด้วย ค่าที่ต้องสร้างจนเสร็จนะใส่เงินเข้าไปอีกเท่าไหร่ที่จะสร้างให้เสร็จนะครับซึ่งก็เป็นเงินไม่น้อยนะครับเป็นเงินอีกไม่น้อย อันนี้ก็จะช่วยเราสามารถที่จะดูได้นะครับว่าเราต้องใช้เงินจำนวนมากน้อยเพียงไหนนะครับถึงจะสามารถที่จะ ก่อสร้างได้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีอาคารที่สร้างค้างอะไรยังไงไว้เนี่ยครับก็บอกได้นะครับไปช่วยกันตีราคาประเมินค่าทรัพย์สินได้ ซึ่งก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเนี่ยครับอยู่ที่ความละเอียดละออในการหาข้อมูลนั่นเองนะครับไม่ได้เป็นวิทยาการลึกล้ำอะไรที่ต้องแบบสร้างจรวดไปดวงจันทร์อะไรพวกนี้เนี่ยครับนะนี่คือสิ่งที่เรา คุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องการสร้างการประเมินราคาอาคารสร้างค้างทั้งหลายนะให้แล้วเสร็จสมบูรณ์เนี่ยครับ ซึ่งหลายอาคารเดี๋ยวนี้เนี่ยครับก็สร้างเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับอายุของอาคารเนี่ยเรานับหนึ่งตั้งแต่เริ่ม เสร็จสมบูรณ์นะครับไม่ใช่นับหนึ่งตั้งแต่ตอนเริ่มตอกเสาเข็มนะครับตอนเสร็จสมบูรณ์เนี่ย <laughs> มันเป็นเงินประมาณกี่บาทอะไรเงี้ยนะครับนี่คือสิ่งที่เราเอามาพิจารณานะครับส่วน ที่สร้างไปแล้วเราไม่นับนะครับเพราะว่ายังไม่นับว่ามีอายุนะครับเนื่องจากว่ายังสร้างไม่เสร็จนั่นเองนะครับเพราะอาคารเหล่านั้นนี่ไม่มีค่าเสื่อมนะครับ ยกเว้นนะครับยกเว้นถ้าเป็นอาคารที่เป็นแบบ โครงสร้างเหล็กนะครับ ก็อาจจะต้องรื้อทิ้งนะขึ้นสนิมลองรื้อทิ้งอะไรต่างๆเนี่ยครับแต่ถ้าเป็นคสลคอนกรีตเสริมเหล็กนี่ก็คงไม่มีปัญหานะครับส่วนมากนะครับส่วนมากที่สุดไม่มีปัญหาสามารถที่จะสร้างต่อได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการประเมินมูลค่าของทรัพย์สินที่เป็นอาคารที่สร้างค้างนั่นเองนะครับ ขอบคุณมากที่ ชมนะครับมีคำถามอะไรก็ถามได้นะครับดูซิมีไหม มีไหมเอ่ย สวัสดีตอนเช้าครับคุณฟลุกขอบคุณมากนะครับขอให้มีสุขสวัสดิ์นะ มีไหมไม่มีนะอ่ะไม่มีนั่นของจะขออนุญาตร่ำลาไปก่อนนะแล้วค่อยคุยกันนะครับสวัสดีครับผม